2นาทีแก้ปัญหาหลังคาส่วนตเติมรั่วแบบ100%เซไปดูสำหรับบ้านหลังนี้ด้านนี้ครับก็เป็นน้ำรั่วบริเวณตะเข้สันหรือสันตะเข้นะครับการออกแบบนะครับก็โดยส่วนใหญ่จะถูกละเลยครับเพราะคิดว่าถ้าทํามา2ฝั่งมันจะใหญ่เกินไปต้นทุนมันจะสูงนะครับให้อ้างอิงนะครับสมมุติว่าครอบชนผนังนะครับกรณีครอบชนผนังเนี่ยน่าจะอยู่ที่25 30-35ก็แล้วแต่ให้คิดจช้าครอบตัวนี้ก็ต้องมีขนาดบาลานซ์ใกล้เคียงกับครอบชนผนังครับเพราะโดยปกติแล้วเวลาที่ช่างตัดหัวแผ่นฝ บางคนตัดไม่เสมอก็จะทําให้เว้าเช่นตัวอย่างครอบตัวนี้ข้างนี้มีความยาว30ซนตมรถูกไหมครับแต่พอช่างตัดไม่ถึงเซนเ,นเตอร์อาจจะห่างไป5เซนติเมตรเท่ากับว่าระยะที่หนีน้ําย้อนเหลือเพียง25ซนเมและข้อสำคัญก็จะลืมหักหัวแผ่นด้วยครับมาถึงจุดนี้ครับขอบแฟชชิงก็จะเล็กเกินไปนะสำหรับครอบชนผนังก็จะเห็นว่ามีปัญหาน้ําย้อนไม่แน่ใจว่าหักหัวแผ่นหรือเปล่านะครับแต่เป็นแผ่น P u ูโฟ แผ่นพีวีโฟมก็สามารถหักหัวแผ่นได้นะครับมาดูนะครับการฝังแฟตชิ่งก็จะฝังเข้าไปเสมอเลยอนยะ่างเงี้ยอย่างนี้เป็นข้อด้อยครับเพราะว่าทันทีที่ยิงสารกันซึมเข้าไปก็จะเกาะได้เพียงนิดเดียวครับทำให้เกิดปัญหาการรั่วได้เพราะว่ามันบางเกินไปจากที่ผู้ผลิตแจ้งว่า1 0บถึงปีก็อาจจะเหลือ2อถึงสปีเพราะพื้นที่ยึดเกาะน้อยเกินไปตัวอย่างนะครับถ้าแฟตชิ่งเป็นลักษณะนี้เวลายิงเข้าไปก็จะเห็นไหมครับว่ายึดเกาะได้น้อยมากเพราะฝังเสมอเกินไปเดี๋ยวไปดูก็ออกแบบหน้าใหญ่อ้างอิงองศานะครับส่วนสุดท้ายก็ ยึดเกาะทําไมครับถ้าเรามีบาาเพิ่มการยึดเกาะปกติเราจะยิงโพลีได้ประมาณ0.2นะครับ0.2มิลหรือ1มิลประมาณนั้นนะครับอ่าไม่ถึงเกิน1มิลแต่พออย่างงี้ครับเรายิงโพลีไปถ้าเป็นอย่างงี้ครับมันจะยิงเป็นสามเหลี่ยมนะให้ึกภาพนะมันยิงเป็นสามเหลี่ยมคนระับช่วงพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยจะมีความหนาตั้งแต่5มิลขึ้นไปนั่นแปลว่าสารกันซึมมีความหนาพอและช่วยให้การรั่วซึมนั้นได้ดีมีประสิทธิภาพ ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงครับการบากลรงรันครับก็พยายามบากให้สนิทที่สุดนะครับถ้ามันไม่สนิทนะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าหน้ามันใหญ่พอแต่ถ้ามันสนิทมันจะดูเรียบร้อยครับและสกูในการยึดระหว่างแผ่นเมทัตชีทกับแผ่นมทัลชีทโดยที่ไม่ได้ยิงฝากแปกก็ต้องเป็นสกูดูดหรือสกูตัวอ้วนตังเกตนะครับโคนจะใหญ่และปลายจะเล็กนั่นเองในส่วนของป้ายหลังคานะครับ โดยมาตรฐานแล้วปลายหลังคาก็ควรจะอยู่กึ่งกลางรางในขณะที่เป็นรางมาตรฐานนะครับ้าลังไม่มาตรฐานนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูนะครับสังเกตปลายหลังคาสั้นไม่สั้นให้ดูจากสกูตัวสุดท้ายนะครับสกูตัวสุดท้ายนะครับไปถึงปลายหลังคาต้องมีความยาวอย่างน้อย15ซนติเมตรนะครับก็จะมีระยะกันน้ําย้อนอยู่ที่ประมาณ12ซนติเมตรนะครับเราสังเกตดูสกูตัวสุดท้ายถึงปลายหลังคานั้นก็จะมีความยาวอยู่ประมาณ5เซนติเมตรเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็เกิดปัญหาน้ําย้อนแน่นอนแต่ถ้ากรณี แผ่นหลังคาเป็นพีโฟมน้ำย้อนไม่ได้ครับแต่แผ่นหลังคาจะผุเร็วเพราะทันทีที่น้ำไหลไปน้ำจะเกาะเข้าบริเวณ P u และสะสมความชื้นทําให้ปลายหลังคาผุก่อนกําหนดนั่นเองครับบางคนบอกว่าใช้ตัวปิดมุมปิดนะครับไม่จําเป็นต้องเว้นวิธีนั้นทําได้ครับแต่นะครับไอตัวปิดมุมนั้นไว้ปิดสําหรับไม่ให้เห็นพ u เหลืองครับคุณสมบัติของมันถ้าจะใช้งานต้องใช้ร่วมกับ หรือสารกันซึมนั่นแปลว่าทันทีที่สารกันซึมเสื่อมสภาพปัญหาน้ํารั่วปลายแผ่นน้ําย้อนปลายแผ่นก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการเว้นปลาย PU จะดีกว่านะครับมาดูในส่วนนี้ครับปัญหาของรางน้ำนะครับรางน้ําตรงนี้นะครับเวลาซิวต้องเคลียร์ทำความสะอาดรางอันนี้ช่างก็เคลียร์ในพื้นที่ที่จะทางานเรียบร้อยแล้วนะครับเวลายิงทั้งกิจนะจะยิงเป็นตะเข็บทำไมต้องยิงเป็นตะเข็บนะครับในพื้นที่ที่เป็นหางยื่นออกมาครับเป็นการเพิ่มพื้นที่การยึดเกาะนะครับแล้วก็ไปโฟกัสในจุดของรอยต่อให้หนานะครับ จุดที่รั่วต่อมาก็จะเป็นจุดระหว่างรางน้ำไปชนกับโครงเหล็กครับถ้ากรณีวางรางน้ำไว้ในบ้านจุดนี้ก็จะเกิดปัญหาการรั่วเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็ต้องใช้ครอบตัวอยู่แก้ปัญหานะครับก็จะแก้ปัญหาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าใช้เป็นสารกันซึมก็ต้องฝากวามหวังไว้กับสารกันซึมอีกนั่นการกรีดผนังและทําความสะอาดผนังอย่างนี้ก่อนการติดแฟดชิ่งนะครับไม่เพียงพอเขาไม่ว่าไม่ว่าจะเช็ดผนังออกยังไงนะครับขี้ฝุ่นก็จะยังทิ้งทิ้งไว้อยู่ครับพอเรายิงโพลีไปโพลีก็จะเกาะีี้้้ฝฝุุ่่นนนนนนแลวทําาาใหดดรรรรรอะะคัััับเพฉกกงงผ แล้วก็ตามก็ยังเกิดปัญหาการรั่วถ้าเราทําความสะอาดพื้นผิวไม่ดีวิธีที่ถูกต้องเดี๋ยวไปดูหลังจากที่ทําความสะอาดนะครับเสร็จแล้วนะครับเราต้องทารองพื้นปูนเก่าคุณสมบัติของรองพื้นปูนเก่านะครับจะช่วยในการยับยั้งฝุ่นครับนั่นแปลว่าสารกันซึมของเราเวลาที่เราทำการซิลก็จะซิลได้ยึดเกาะได้ดีกว่านะครับการทำความสะอาดเพียงอย่างเดียวนั่นเอง และว,วันนี้ผมก็สรุปปัญหาให้แบบรวบรัดเข้าใจง่ายรวมทั้งวิธีแก้ไขและนําเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับทราบครับวันนี้ก็ต้องฝากติดตามผลงานบริษัทบูฮมสวิตส์ครับซ่อ e มสร้างต่อเติมบ้านปเป็นเรื่องง่ายสวัสดีครับ